ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ถวายอาหารเพลพระคุณเจ้า พร้อมทั้ง มี ภารกิจ ในหมู่คณะ ต้องไปรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาล ทำให้ความรู้สึกวันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง คำว่าพอ คำว่าพอหรือพอดี เราต้องนำมาดำเนินชีวิตของเรา ให้อยู่ในเส้นทาง ของสิ่งที่เป็นจริง และก็สิ่งที่เราจะต้อง ดูแลซึ่งกันและกัน ทำให้มีโอกาสน้อมพฤติกรรมพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย การที่เรามีชีวิต ร่วมกัน จะเป็นต่างบิดามารดา ต่าง เผ่าพันธุ์หรือต่าง ชนชาติต่างๆก็ดีนั้น ถ้าเราน้อมถึงเรื่อง ความเป็นจริงของการที่เราได้ใช้ชีวิต ร่วมกันนั้น ก็ให้เราสังเกตดูว่าสิ่งที่ ใช้ชีวิตตามปกตินั้น จะดำรงอยู่ได้ก็เป็นเรื่อง ปัจจัยสี่ อย่างไรก็ตามชีวิตเราประกอบไปด้วยอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ก็ทำให้เราได้มีโอกาสน้อมระลึกถึงเรื่อง อาหารก็ดี ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ก็เป็นข้อที่สี่ในเรื่องยารักษาโรค ยุคสมัยใหม่ การดูแล ทางวิทยาศาสตร์หรือทาง คุณหมอเฉพาะทางนั้น ก็จะมีโอกาสดูแลร่างกายด้วย โรคทั่วไป แล้วก็โรคซึ่งเกิดจาก การใช้หน้าที่ ทางตาทางหู ทางจมูก ทางปาก นะสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่า มีการ รับรู้ในเรื่องทุกขเวทนาต่างๆและความเสื่อมที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติของร่างกาย แต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีความขาดตกบกพร่อง นะเป็นเหตุที่เราไม่สามารถจะกำหนดวัย กำหนดเวลากำหนดบุคคลได้ อย่างกรณีวันนี้เราก็เห็นเด็กเล็กๆอายุ 2-3 ขวบ ก็ต้องไป เข้ารักษาโรงพยาบาล ทำการผ่าตัด นะ ผ่าตัด ถอนฟันหรือ ซ่อมแซมฟัน ซึ่งสมัยโบราณเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะ เรียนรู้และก็มีโอกาสได้แก้ไข สมัยโบราณนะคน พวกเราจะเห็นปู่ย่าตายายของเรา นะเคี้ยวหมากแล้วก็สูบยา แล้วก็ใช้ยานัดกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้น้อมคนโบราณมีความอดทน มีวิธีการในการดำเนินชีวิต ไปสู่ความพอดีแล้วก็พอเพียงกับการดำเนินชีวิต ก็มีลูกมีหลานมากมาย นะบางท่านบางครอบครัวก็มีลูก10 คน บางครอบครัวก็มีลูก8 คน แล้วก็ด้วยความที่เราสัมผัสกับบุคคลซึ่งมีลูกหลานมากๆ ในอดีตนั้นเราก็มี ความรู้สึกคุ้นชินกับเรื่อง มีลูกมีหลานมาก แต่ยุคปัจจุบันเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไป ในเรื่อง มีทายาทในครอบครัว น้อยลง ทั้งๆที่โลกนั้นมีความเจริญเรื่อง ปัจจัยภายนอกกันมากมาย แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือทรัพยากรมนุษย์เรา นะเกิดน้อยนะ ป้องกันกันไม่ให้มีการเกิด วัฒนธรรมประเพณีของพวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่นั้น เขาจะใช้ชีวิตกัน ด้วยธรรมชาติไม่มีการป้องกัน ไม่มีเงื่อนไขต่อรองในเรื่องชีวิต ที่จะต้องดำเนินไปสู่การเกิดแก่เจ็บตาย สิ่งเหล่านี้ทำให้มีความรู้สึก ถึงเรื่องสังคม ต่างๆซึ่งจะต้องดำเนินชีวิต ไปด้วยเหตุของปัจจัยสี่ และเราก็ต้องมีโอกาสน้อม สิ่งที่เป็นไปในสังคม มีทายาทมากๆในสมัยอดีตนั้นการ ทำกิจกรรมด้วยปัจจัยสี่นั้น ก็จะใช้แรงกายนะร่วมมือกัน แยกแยะหน้าที่การทำ ส่วนเพศหญิงนั้น ก็จะมีความ ฝึกอบรมเรื่อง การบ้านการเรือน ในเรื่องอาหารเรื่องความสะอาด เรื่องการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ สามี และลูกหลานต่างๆเหล่านี้ เป็นหน้าที่ของเพศหญิงเรา แต่สิ่งที่ ต้องดำเนินหน้าที่ ในการงานหลักๆก็จะเป็น ฝ่ายชายที่จะต้อง ดิ้นรนขนขวาย นะปกครอง ให้มีความมั่นคงมีความพอดี ในการที่จะขยันหมั่นเพียรมีสังคมต่างๆเป้าหมายก็ด้วยเหตุของ การดำรงชีพด้วยปัจจัยสี่ ให้เกิดความพอดี นะซึ่งกันและกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผู้พูดเองก็มีโอกาสน้อมพิจารณาการ วนเวียนไปสู่ความเปลี่ยนแปลงต่างๆหมู่ญาติทั้งหลายก็ใช้ชีวิตกันรุ่นต่อรุ่น แล้วก็สืบลูกสืบหลานสืบทายาท ไปมาหาสู่กัน ด้วยความรู้สึกสำนึกความอบอุ่นและเป็นกำลังใจให้กัน จะมีความผูกพันกันอย่างยิ่งทีเดียว ในสังคมยุคเก่าๆโบราณโบราณ แต่สิ่งยุคใหม่ๆเราก็น้อม ด้วยโลกเจริญ การสัญจรการพูดจากันก็ใกล้ชิด แต่ใช้ชีวิตเหินห่างกัน ไม่มีความสัมพันธ์ในเรื่อง การดูแลซึ่งกันและกันที่เกิดจากหน้าที่ เกิดจากกำลังใจที่เราจะต้องมีการ ปรึกษาหารือกัน คำว่าพอดีหรือความพอเพียงนั้น หรือคำว่าพอก็เป็นเรื่องปริศนาของชีวิต ที่เราจะต้องนำมา พิจารณาเหมือนกัน การที่เรา มีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร มีระเบียบวินัยมีความกตัญญูนั้น เราจะต้องระลึกกัน สม่ำเสมอในเรื่องความพอดี สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องที่เราจะเห็นกิจกรรมต่างๆอย่างวันนี้เราก็ได้เห็นหมู่คณะกัลยาณมิตรกัน นะมีความเป็นห่วงเป็นใย ที่จะสอดส่องดูแลกัน ก็รู้ข่าว รู้เรื่องราว ต่อกันและกันนั้นก็จะมีการถามไถ่ติดตาม แล้วก็นำเสนอให้ มีการ ติด เขาเรียกว่าประคับประคองสื่อสาร ไปดูแลนะไปรับไปส่งไปติดตามเรื่อง เป็นอย่างไรนะการรักษาการผ่าตัด ลุล่วงไปด้วยดีขนาดไหนกันแล้ว สิ่งที่เราได้เห็นความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเอาใจใส่อย่างนี้ ซึ่งไม่ได้หมายถึงต้องเป็น ทายาทหรือพี่น้องกัน หรือเป็นชนชาติเดียวกัน แต่สิ่งที่เราได้เห็นการร่วมมือร่วมใจ เอาใจใส่แล้วก็ปรารถนาดีต่อกันนั้น อยู่ในเบื้องหลังของกำลังใจ ก็พอดีกับเรื่อง การเรียนรู้สัจธรรมของพระรัตนตรัยของเรา เราจะยกจิตยกใจของเราเพื่อเข้าถึงกระแสแห่ง มีบุญมีกุศลนั้น เราจะสร้างบุญกุศลภายนอกหรือเราจะสร้างกุศลภายใน เสียก่อน เพื่อจะสร้างความพอดีในการที่ จะรู้เขารู้เรา ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เราจะเริ่มจากประโยชน์ตนเป็นตัวเบื้องต้น นั่นหมายถึงสังคมนะหมู่ภายในซึ่งเราสามารถจับต้อง แล้วก็มีโอกาสกระทำความดีงามให้กันและกันได้ กำลังใจซึ่งเราสามารถที่จะปลูกฝังแล้วก็ทำเรื่องราว นะด้วยเหตุปัจจัยสี่นั้น อนุเคราะห์เกื้อกูล ดูแลกันและกันด้วยความพอดีนั้น ก็จะต้องมีความคุ้นเคยมีการดูแลซึ่งกันและกัน จากภายนอก เข้าถึงภายใน จนเกิดความรู้สึกอันดีต่อกัน สิ่งที่เราได้เห็นเราก็ได้น้อม ความพอดี การพอดีนั้นเราจะต้อง รู้จัก เรื่องของพรหมวิหารสี่ ที่เราจะต้องน้อมเข้าหาตัวเองกันอยู่เป็นประจำเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้น เราจะต้องน้อมเหตุที่เป็นนั้นก็เป็นเรื่องความเมตตา ที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลติดตามนะ เหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายจิตใจและก็เวลาที่จะต้องเสียสละ ไปทำการดูแลซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องมีความเมตตามีความสามัคคี แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันด้วยความพอดี ถ้าหากว่าเรามีสภาพคล่องด้วยเหตุ ปัจจัยต่างๆเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องมีใจที่จะต้องมีการดำเนิน เอาใจใส่กระทำภารกิจ อันยุ่งยากเหมือนกัน เพราะเด็กๆนั้นก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอาการทุกขเวทนา จากความเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้นทางร่างกาย ไปถึงจิตใจทำให้มีความเศร้าหมองมีความทุกข์ต่างๆพวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตกัน ก็ต้องน้อมพิจารณาคุณค่าอันดี ต่อกันและกันเหล่านี้ เราจะน้อมสิ่งที่มีน้ำใจสิ่งที่มีความเมตตา จึงได้มีกิจกรรมเหล่านี้ โดยธรรมชาติ ไม่มีการบังคับไม่มีการบีบคั้น และพร้อมที่จะดำเนินไปด้วยจิตสำนึกอันดี นั่นหมายถึงเกิดขึ้นในใจ สิ่งต่างๆเราได้พูดเสมอว่าการที่เรา จะต้องน้อมภารกิจกระทำนั้นให้เกิดประโยชน์ตน เกิดประโยชน์ท่าน และมีความรักความสามัคคีกัน อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ใจเขาใจเรา แต่หากว่าเราก็ดี ได้มีโอกาสไปขาดตกบกพร่อง ขาดแคลนด้วยปัจจัยสี่ และเราจะใช้ชีวิตของเรา ไปวิงวอนต่อใคร ก็จึงต้องมี การสร้างสังคม การดูแลซึ่งกันและกัน จากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเหล่านี้ เพื่อจะนำไปสู่การสอบ หรือสอบถามตัวเราเองกัน ว่าเรานั้นที่กระทำความดีต่างๆเรามีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเรายังรู้สึกน่ารำคาญหรือเรารู้สึก ทุรนทุรายเนี่ยจะทำการแก้ไข สิ่งเหล่านี้ ให้มีความหมดไป เราก็ต้องหาเหตุหาคำตอบและคำถามกับเรา เหมือนกัน จากประสบการณ์ผู้พูดเองก็มีโอกาสได้ยินได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านมีความรัก เด็กๆลูกหลานจนขาดสติ มีความรุ่มร้อนมีความทุรนทุราย จนขาดสติที่จะพิจารณาเหตุของความเป็นจริงของทุกขเวทนาต่างๆของความเป็นจริงของมนุษย์ที่มีร่างกาย ร่างกายมนุษย์เราจะต่างวัยจะเป็นวัยเด็กวัยกลางๆหรือวัยสูงวัยก็ตามนั้น ไม่สามารถที่จะกำหนด อวัยวะต่างๆซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม แล้วก็หมดไปหรือดับไป แต่เราก็อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นไปของใจ ที่จะน้อมไปสู่ความพอดี มีการยับยั้งมีการเตือนสติ มีการพิจารณาเหตุต่างๆนั้นหรือไม่ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่สร้างบุญสร้างกุศลกัน ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ในเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นหมู่มนุษย์ก็ดีหมู่สัตว์ก็ดี เราใช้ความพอดี ในเรื่องการดูแลตนดูแลผู้อื่นนั้น ก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำขึ้น โดยจิตสำนึกของแต่ละคนส่วนผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสน้อม ยินดี กับกิจกรรมซึ่งมีความมุ่งมั่น ที่จะมีการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนทางด้านภายในก็จะมี กัลยาณมิตรเรานะดำเนินไปสู่กิจกรรม นะทำภัตตาหารนะถวายอาหารเพลต่อพระคุณเจ้า แล้วก็ปรึกษาหารือกัน ในกิจกรรมการพัฒนา การเกี่ยวข้อง ต่อกันและกัน ก็มีการพูดจา มีการฟังธรรม มีการเจริญกุศล และก็มีการพิจารณาธรรมกัน พวกเราทั้งหลายก็รอคอย นะเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นไปโดยธรรมชาติเป็นไปด้วยความพอดี แต่สิ่งที่เราต้องพิจารณาเสมอของชีวิตพวกเราใช้ชีวิตร่วมกันนั้น ก็อย่าทำร้ายตนเองอย่าเบียดเบียนตนเอง และก็ปรารถนาดีต่อผู้อื่นก็ตาม ต้องปรารถนาดีกับตนควบคู่กันไปอย่างนี้ ก็เป็น สิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน พวกเราที่มีโอกาสดำเนินหน้าที่ ในสังคมนั้น ถ้าเรายึดหลัก แล้วก็น้อมระลึกพรหมวิหารสี่เอาไว้ในใจ ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ความเมตตาของเรานะในการใช้ชีวิต ในหน้าที่การงานในการครองเรือน เราก็จะต้องมีการน้อมกำลังใจ เราจะสร้างบุญสร้างกุศลนั้นหรือเรามีความเพียรต่างๆนั้น เป้าหมายสำคัญเราประสงค์อะไร ประสงค์ความพ้นทุกข์เราก็จะต้องน้อมเข้าถึงจิตถึงใจตัวเราเอง อยู่เป็นประจำจากเหตุการณ์ที่เราจะต้องกระทำหน้าที่ของเรา การพ้นทุกข์นั้นหมายถึงเรา จะต้อง ตรวจสอบจิตใจของเรา นะรู้จักจิตที่เป็นทุกข์ร่างกายเป็นทุกข์ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นทุกข์แห่งวัฏฏะสงสาร และทำอย่างไรจะให้มีโอกาสพ้นทุกข์หรือหมดทุกข์ไปจากการเวียนว่ายตายเกิด หรือวนเวียน นะสู่หน้าที่กระแสโลก ให้เบาบางแล้วก็หมดไป หน้าที่ในกระแสโลก ไม่มีโอกาสจะเบาบาง นะถ้าหากว่าเรามีการพิจารณาเหตุ ของหน้าที่ทางกายแล้ว ไม่มีโอกาสจะทำให้เกิดเบาบางได้ ก็จะต้องมีการเคลื่อนไหวมีการกระทำแล้วก็มีการใช้หน้าที่ทั้งกายและใจ ไปตามโอกาสตามวัย ตามวาระต่างๆวาระต่างๆนั้นเราต้องรู้ วัยที่เราใช้ชีวิตได้เหมาะสม มุ่งมั่นสู่การ สั่งสมไปด้วยปัจจัยสี่ก็เป็นวัยท่ามกลาง ส่วนวัยบั้นปลายชีวิต ก็สั่งสมประสบการณ์ชีวิต กันมาหลากหลายด้วยกัน ก็จะมีทั้งบทเรียนแห่งความผิด บทเรียนทั้ง ความถูกต้องความเจริญงอกงาม สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า จึงได้มีโอกาส เป็นผู้ที่ทบทวน แนวทางของชีวิต บอกกล่าวลูกหลานบอกกล่าวสังคมให้มีการ ประคับประคอง ในการใช้ชีวิตกัน ในการดำเนินไปด้วยพรหมวิหารสี่นั้น ส่วนใหญ่ผู้ที่สูงวัยก็จะมีโอกาส มีประสบการณ์ชีวิต และนำไปสู่การบอกกล่าวชี้นำ ประคับประคอง ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกัน พวกเรา ที่ เรียนรู้ชีวิตจะเห็นความไม่เที่ยงอยู่เสมอเหมือนกัน เยาว์วัย เราก็เคยรู้สึกเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ผู้ที่เยาว์วัยก็เหมือนต้นหมากรากไม้ต่างๆซึ่งมีความเจริญ ก็จะเห็นความสวยสดงดงามความเปลี่ยนแปลง ในด้านความเจริญขึ้น แต่ผู้สูงวัยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่ก็เจริญ ถอยหลัง ลงไป ร่างกายก็เสื่อมถอย ลงไปตามความเป็นจริง ตั้งแต่ผมลงไปจดปลายเท้า เราจะเห็นว่าผมก็ล่อยหลอเปลี่ยนสี เบาบาง ผิวหนังก็เหี่ยวย่น นะกระดูกก็เล็กลง ตาก็พร่างฟางนะหูก็ได้ยินน้อย จมูกรับกลิ่น ก็ไม่ได้รับกลิ่นที่ ดีเหมือนสมัยก่อนสมัยหนุ่มๆสาวๆเยาว์วัย ลิ้นสัมผัสรสก็เช่นกันนะ เราจะเคย ได้ยินแล้วก็มีคำอุทานหลายครั้ง เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่สูงวัยปรุงอาหารนั้น บางทีก็รสชาติ เกินความพอดี เหมือนกันเพราะเหตุจากการ ชิมรสชาติไม่เหมือนเดิม เพราะเหตุดังกล่าวเหล่านี้ ก็เป็นเครื่องตักเตือนของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ในการที่จะใช้ชีวิตกันก็มีสติตักเตือนตัวเราเองเสมอว่า เราจะประคับประคอง ดูแลซึ่งกันและกัน ให้เกิดความรักความสามัคคีความสุขพอสมควร ด้วยเหตุปัจจัยสี่แล้วก็ทำประโยชน์ตนให้เกิดประโยชน์ท่านเหมือนกัน ความร่มเย็นเป็นสุขนั้น ก็เป็นรูปแบบเป็นต้นแบบสืบลูกสืบหลาน ให้มีความเพียรมีความขยันมีระเบียบ มีความกตัญญู เหล่านี้ เราจะต้องนำมาพูดจากันเรื่อง ความพอดีหรือความพอ จึงมีการให้มีการรักษาศีล มีการเจริญสัมมาสมาธิ มีการฝึกสติยับยั้ง ฝึกสติรู้จักทุกข์รู้จักการเปลี่ยนแปลงของจิตของใจ ต่างๆเหล่านี้ ก็เหตุพอสมควรกับเวลานะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ